บทที่ 1 จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้ไปแล้ว นักเรียนจะได้รับอะไรบ้าง มาดูจุดประสงค์ของบทนี้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เขียนและอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับได้ บอกค่าของตัวเลขในแต่ละหลัก และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายได้ เปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนนับได้ บอกจำนวนและสัมผัสในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงครั้งละเท่ากันได้ บทที่ 1 จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียน2เรื่องค่ะ การอ่านและเขียนจำนวนนับ ค่าของเลขโดด และการเขียนตัวเลขและแสดงจำนวนในรูปการกระจายค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และการเขียนตัวหนังสือ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก 0 ถึง 9 คือตัวเลขโดดอยู่เพียงลำพังก็มีค่า ตัวเลขไทย 0 ถึง 9 ตัวเลขไทยก็เหมือนกันนะคะ ต่างกันที่วิธีการเขียน ตัวหนังสือ 0 ถึง 9 ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือค่ะ 5 8 7 เรามาดูจำนวนต่อไปนี้ ว่าเราจะสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ ได้ว่าเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ถูกต้องมากค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ จำนวนตัวเลขโดด คุณครูให้มา 6 ตัว มีค่าประจำหลักอะไรบ้าง เด็กๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 8 อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ 80 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 500 3 อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 3,000 1 อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 10,000 2 อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 200,000 ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าค่าประจำหลักที่อยู่ขวาสุดจะมีค่าน้อยที่สุด และตัวเลขที่อยู่ซ้ายสุดจะมีค่ามากที่สุด เวลาจะอ่านเราต้องอ่านจากค่าที่มากที่สุดค่ะ ค่าของตัวเลขนี้จะได้เท่ากับ 213,586 ค่ะ ค่าประจำหลักเราจะเช็คจากหน่วยที่น้อยที่สุดไปหลักที่มากที่สุดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าโจทย์ข้อนี้เราจะสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ยังไง เด็กๆลองคิดตามแล้วทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูจะเขียนลูกน้ำไว้ด้วย ลูกน้ำตัวนี้เราจะเอาไว้ค่าประจำหลักในกลุ่มของ 3 เพื่อที่จะง่ายต่อการดูค่าประจำหลักนั้นๆนะคะ เด็กๆตอบถูกหมดเลย เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของเลขโดด และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายกันเลยค่ะ โดยคุณครูจะกำหนดตัวเลขให้คือ 610,257 ค่ะ เขียนในรูปการกระจาย 600,000 บวก 10,000 บวก 200 บวก 50 บวก 7 ค่ะ คุณครูจะให้โจทย์คำถามเพื่อให้เด็กๆลองเขียนในรูปการกระจายกันนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านและเขียนจำนวนนับ ค่าของเลขโดด และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจาย แล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเด็กๆกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ